บ่แม่นสำหรับหนึ่งตัวเสื้อกันนี่
เอากินข้าว มาเด้อพี่น้อง
อัน อยู่ไสปลาชมน่ะอยู่ไสมองได้
กินข้าว
อยู่ไสมองปลาชมอยากปลาชม
ฮะ
อยู่ไสปลาชม
นี่นะ เบิ่งเอาอันนี้มา
อันอยู่ไสอันทอดเนื้ออันเขารอทะเลแซ่บบ่
นี่นะ นี่
เออก็ว่าจะ
มาค่ะท่านผู้ชมกินข้าวกับหมกเขียด
อัน ทอดเนื้อบักก้อมคักอยู่เด้อันนี้โอ้มันเฮ็ดอันนี้
ใหม่ใช่ แม่ลูกกินข้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
มันคือคักแท้
เอาติ๊บเขามาอีกแน่ตดติ๊บนึงน่ะนะ
โอ้ยแซ่บพอแบ่งเห็นแซ่บอีหลี ใส่น้อย
มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวอยู่ท้องนา
ใส่น้อยแจ่วตัวน้อย
อ่ะ ทำไมยังให้จก
ใส่น้อยแจ่วตัวน้อยถ้วยใด
นี่นะแจ่ว
อ่ะนี่พริกใหม่ๆสด
อันนี้บ่น้อย น้อยบักพริกน้อยอยู่ศูนย์อยู่ตู้เย็นกันแห้งคักอันนี้บ่แจ่วตำ
แมน เอาช้อนซดน้ำ
ต้มหยังพอหน่อย
ต้มกระดูกไก่
ต้มไก่
บ่บ่อยาก มันคือสดน้ำนำอยู่
อันนี้ม กเขียดยายเน่า ยายเน่าให้
อ้าวมองนู้นซื้อได้น้ำเปล่าเห็นพอหน่อย
เอาน้ำมาให้ยายเนี่ย มาค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกัน ไม่หยังแน่บ่อาหาร
น้ำกันอยู่กระหลังพอได้พอหน่อย
อยู่นี่ก็มี
กันให้เลยน้ำธรรมดา แซ่บพอแบ่งเห็นเนื้อหมู
อันนี้นะ ตำเจียวยายนุชมักอันพริกไอ้ขี้หนูเนาะยาย
แจ่วหัวโล้นแซ่บ
อันนี้กะ ยายนุชอันนี้ลูกเคยเห็นให้อันนี้ปลาสมซื้อมา20 บาท
กับเนื้อหมู
กินกับเนื้อหมูอันนี้คือไอ้ หมกเขียดหน่อยยายเน่าให้
ลูก
ผักกระถินบ้านเฮา
เคยเห็นให้บอกนั่น เนื้อหมูแซ่บค่ะ
มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าว
เนื้อหมู
เดี๋ยว ถอดอุปกรณ์การแสดงว่าจะไป หาคลิป จะกินข้าวซะก่อน
เข้าแข็ง แข็งก็ว่าของ
เอาคือแข็ง
แข็งปากกันนะ
กินข้าวตากแดดหนาวอยู่บ่แม่ ฮะ เอาสดน้ำแล้วไม่แห้ง
เข้าแข็ง
สดน้ำแล้วไม่แห้งแล้ว
เข้าแข็ง
ตัวสดเบิ่งอย่าคือต้มชาไก่แล้ว
เออสิกินอยู่ ชิมเนื้อหมูพ่อแบงก็
เอิ้นท่านผู้ชมกินข้าวแน่
กินข้าวน้ำเด้อลูก
ท่านผู้ชมเขาเบิ่งนี่กินข้าวกับ
มาเด้อมาเด้อ
คุณแม่อยู่ทงให้ทงนากินข้าวแซ่บบ่บอกเขาแน่ ฮะไปยังไง มีความทุกข์
กินข้าวแซ่บจะมีความสุขนอนจะต้องให้ท้องนาลูกเอ้ย
มี
แม่น่ะ
ความสุขมีความทุกข์บอกเขาไป
มันไม่ทุกข์จักหน่อย
ฮะ
ไม่เคยทุกข์ว่ะ
ไม่เคยทุกข์ยังเธอบ่
สบาย ฮะ
ฮะ
สบาย สว่าง
คิดฮอดลูกอยู่บ่
ไว้สร้างเว้าก็บ่มีอันโทแล้ว อย่างนั้นก็ซื้อมากินสำบาย
เบิ่งกินหมกเขียดยายเนาก่อน มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
แซ่บแซ่บลูกกินข้าวนำเด้อ อยู่ท่งไร่ท่งนา
เดี๋ยวสิถ่ายคลิปยายนุชให้เบิ่งกับเจ้ตังกินข้าวเนี่ย
คุณยายได้ลูกเอ้ยนะ กินข้าวแซ่บอยู่
แซ่บบ่
ตำเจียวแบบนี้คักเข้าท่าล่ะ
แซ่บบ่ เนาะ
ไม่สนั่น
แซ่บเนาะ
มันตีแต่ข้าวแข็งว่ะ
มันก็แข็งอ่ะบ่แม่นลมมันถึก
แล้วมันก็ที่เอาโหดมันลงมาเอาใบไม้มัน เข้ามันซื้อหุ้ม
โอ้ยแซ่บไปพี่น้องสดน้ำ
แท้ตีไม้ๆนะ คนตีข้าวแข็งเลยฉันก็จะกินข้าวหลายคนนี้มันแข็ง นึง
มันต้องหุงใหม่ๆแล้วนึ่งใหม่ๆแล้วกินเลย
กินข้าวร้อนๆก็กินบ่ได้หลายหน่อยนะนี่มันเป็นข้าวเย็นละ กันที่เอาโหดมันนึงว่าโหดคนซื้อน้ำลุงผุนดูเชิงหืนฮะ
นึ่งเมื่อกี้นี่นะมันคือแข็งไว้
มันเป็นน้ำโหดน้ำโมย
บ่
มันโตเสื้อแม่นี่ สะเบิ้งขันโตเสื้อโอ้ยแม่เขาอีแม่โตเสื้อเอาเด้อ ฉันเขาก็บ่ซื้อกันฉันก็บ่ซื้อโหดน้ำลุงมันอูแล้ว
อ่อนๆ อ่อนๆ อันนั้น
แข็ง
เราเปิดไว้แล้วลืมปิดฝามันก็เลยแข็งตี้
ซื้ออยู่บัด
นั่นแม่นบ่ ลืมปิดฝาเห็นบ่น่ะ พี่น้องเขามันบ่ได้แข็งดอกแต่ว่า
เขาเป็นแข็งแข็ง
บ่แม่นจกออกข้างล่างมันน่ะแม่ยาย
แข็งมันกินบ่ได้เห็นข้าวแข็งนั่นน่ะน้อย
ต้องปิดฝาไว้ตุกเอาเบิ่งแหน่ลมมันแห้ง
กินฮ้อนๆนึ่งฮ้อนๆกันสิแซ่บเขาก็กินเลย
กินหลายแซ่บเนาะ อายุจักปีแล้วบอกท่านผู้ชมไหม
74
บอก
75ออกมาแล้วล่ะ
กินข้าวยังแซ่บอยู่ เดินเหินสะดวก
โอ้เห็นห้องก็ง่อมไป
แต่ว่ามักที่สุดคืออยู่ทุ่งนาบ่ยาย
ฉันก็บ่เอ็ดเหินอยู่ทุ่งนาแล้วหากอนน่ะ
เจ้ามีเฮือนจักหลังเจ้ามีหลายหลังเลยก็บ่อยู่เนาะ
เดี๋ยวนี้นั่นสองหลังเดี๋ยวนี้เรามาปลูกใส่อยู่นี่นะอีกอยู่เดียวนี่ไหนลงมาคุณแม่นมีเงินมันอยู่นาเลยบัดนี้ สบายอยู่
สดอันนี้แน่มันจังรองคอเนี่ยเอาสดเบิ่งซะก่อนมันสิแซ่บ มันสิเข้ากันเลยนี่นะซอสเจ้านี่ เจ้าก็สิลองคอกินข้าวหลายๆนะท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ เอา
เบิ่งโลด
สดสด สด อย่าเด็ดโดนแล้วมันปิว
เอ๊ะ มันยังน้อยนะพุ่น
มันบ่แม่นสดได้แล้วลมมันแห้งอันหยังวะ แซ่บบ่ล่ะนั่นสดไวๆหั่นนี่
มันม่อนคือว่าเนาะ
อย่าเอาไว้ดูมันปิวใส่คนขนาดน้ำยังปิวพี่น้อง
แม่น
ว่า
พุ่นน่ะจักมันยังปลิวลงไปนำหมดนำบ่หันแม่นความอีจัง
ลมแห้ง มันลมแห้งอะหยังวะ
เฉพาะ
บ่ต้องใส่พัดลมแม่นบ่
เขาจังแห้ง
มันแห้งเพราะว่าลืมปิดฝาเข้าอั่นติ
อ๋อ
มันจกได้อยู่บ่นอนอ่ะ
มันโทษแล้ว
ปิดฝาไว้เนาะ
น้อยว่าจ้ะ
เจ้าไปเปิดไว้เนาะ บัดนี้จกกินอันข้างล่างมัน โอ้ยพี่น้องแซ่บแซ่บเนาะแม่เนาะ
แซ่บอีหลี
บ่กินข้าวแบบ
ปลาส้มก็แซ่บคันข้าวฮ้อนๆคักว่ะ
ได้บรรยากาศเนาะแม่เนาะ ปลาส้มถุงละ20 บาท
โอ้ยถวนปลาแดง กินกับมะเขือดิบ
สิเก็บอันดอกแค เดี๋ยวมื้อหน้านึ่งปลาเนาะยายเนาะ
แม่น
เก็บดอกแคนึ่งปลา
มาหยังเฝ้าหน่อย
พริกกระดอ
อยู่ตู้เดียวกันก็มีพริกน้อย
ไปเก็บมาให้
โตซดน้ำอันนี้นะ มันจังรองคอ
นะยาย
มาแม่เฮ้ยกินข้าวเฮ้ย เขาถ่ายคลิปมา
เออ เอาไปกินนะยาย
มากินข้าวนำ
ได้อยู่บ่ผักขี้เหล็ก
โอ้ย แม่นหลานบ่ไปเอาให้ก็บ่ได้
ไปเอาให้ยาย
น่ะ
จองเอา จองเอาว่ะ
แน่ เพิ่นมีอยู่เนาะ เฮาไว้ เฮาไว้โอก
นี่ต้องไปฟันต้นนี้ลงให้มันอันนี้ ให้มันโป่งให้แน่
เพราะว่าจะไปต้มให้ควายก็เลยบ่
เอาบ่แม่น ฟันข้างบนมันก็เหลือ มันก็โป่งยอดออกมาเนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่
เนาะนายนก คุณนายนกค่อยเห็นเขาเอานางปี้อันเพิ่นขี่ย่างไปเก็บนำหิมทาง
หลายอยู่นำทาง
ควายบ่
ฮะ
ซื้อควาย
ควาย ควายสามตัว
เอ้ ซื้อมาแต่ไส
โอ้ย เขาอยากขายให้รถ เขาบ่มีคนเลี้ยง เขาให้ซอยเหลือก็เลยซื้อซอยเขา
กินไหมพ่อน้อยซี้นหมู
แม่น
หมูแซ่บ
ไผอยู่แม่นอยู่มันกว้างแล้ว
ทุกทางเลี้ยงแล้วบ้านนี่พี่
มันไผมา
มาก็มาแล้ว สร้างเขามาเฮ็ดเฮือนให้
เฮ็ดเถียง
บ่ทันได้แล้ว เถียงน้อย
แต่ว่าเฮือน
เถียงน้อย
เถียง
อย่าว่าเถียงมัน
โอ้ย ก็เถียงแล้วเนาะ คันเฮือนมันก็งามกว่านี้หรอก มา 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินแล้วบ่เขา
ต้มกระตักกระตัก
มา มา
ลูกมาไหมลูก
กินแล้วบ่เขา
ฮะ
ยังอยู่
ไม่ยังคืออาหารนี้มาหลาย
กระตัก
ก็มาหมั่นแต่ว่ามากินนำกันติล่ะลูก
เบิ่งซื้อไก่มาต้ม
มาแม่ มา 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 ห้วย อีแม่ก็มากินข้าวนำเขาได้มื้อนี้
คุณยายมาบอกแค่ตะลุไปเก็บ
มาหยังคือกระดอกกระเดี่ย แต่ก็ย้อนได้สิถืกเลขบ่กว่านี่ใช่บ่
คุณยาย
อีหล่า เห็นแล้วเด้อันนั้น
เห็นอยู่ไส
อยู่ในกระเป๋าอีแม่
ว่าแล้ว
แม่นความเจ้าอีหลี เจ้าเว้าถืกจักหน่อยก็เห็นดอกแม่เจ้าว่า
มากินนำกัน
พี่น้องพี่หลายแท้พี่
บ่รู้จัก
ลูกหลานมาเอ็ดเฮือนให้นี่แหละ มาซุมื้อ
จ้า
นี่มากินขับเสาเอาตัวนี้
มีแต่เอาแนวกินแนวอยู่มาสู่แม่
เฮ็ดอันนั้น
คุณยาย
ใกล้ตลาด
มาลูกกินยัง
ตอนหลานอยู่
มันอันนี้มันตัวใหญ่
แม่ มาแม่ แน่ เพิ่นว่าให้เอาก้อนบาด
อีแม่อยากอิ่มแล้วเด้อ
หวานหวานคุณยาย
เฮ้ คือคักแท้ลูก กินมาเนอะ เนอะแซ่บแท้
อ่ะ ปิดสะก่อนสนะพี่น้อง ไปสะก่อน ปิด ปิด เออ
เขามาปั้น เขามาปั้น โอ้ย มาเค็ดตะลุกมันก็แซ่บแล้วเนาะ
เอาบายบายกันนะ
เราไม่บายปูบอกอะไรว่าง่วงด่าขึ้นเลย
จ้า
มาสวย วันนี้จะมาสวย
เจ้ตังเอา
คนสวย
จ้า จ้า เอ้ย มานั่งกินน้ำข่อยนะเนี่ย
มะกอกเพิ่นเอาให้ก็บ่รับเอานำเพิ่นอีกแล้ว
<laughs>
คือ
อิ่มแล้วบ่ยาย
อืม
ไปหาพักผ่อน
ย่าคือว่าสิมาพามา2 ทุ่ม
มาให้คิงมายืน ห้ามนั่ง ผู้ใดนั่ง
เพิ่นว่างเลยผู้นึงก็กินผู้นึงก็ยืนผู้นึงก็จม
เอ้าเจ้าบ่กินข้าวบ่
บ่ครับเดี๋ยวผมอยากผมหากิน
นี่ล่ะคือบ่กินข้าว
เดือนไหนเดี๋ยวแม่ล่างออกกระบะให้ขี้
หมูน้ำแม่นี่เด้อแม่ปิ้ง
สาธุ
เดือนหน้านี้นะครับ
อ่า
เห็นแล้วท่านที่ตั้งนานละ
เอาสามตัวจังๆเลย
นึกใส่หมักเค็ดตัวลูกออกมาจากบิ่งก่อนนะ
นี่แหละแม่เอาไปใส่ตู้เย็นไปให้คุณยายสักสองหน่วยใส่ตู้เย็นไป
คือมาเอาได้
บ่
เนื้อเดียวก็พอแล้วเรากิน
ยังเอาให้หลายเด้อเอ้า
ใส่ถังไว้ใส่ถัง
เขาจอดอยู่ตั้งแล้วรถสุกๆมากก็บ่สุกน้ำหัว
กินน้ำกันหลายคนสิแม่มันจังแซ่บเนาะไอ้คิง
เอาเด้อครับท่านผู้ชมกินข้าว
แล้วมาไอ้คิงนั่ง
ครับ
น้ำมาไอ้คิงเขามากินนะ
แต่ผู้ชมแต่ผู้โอ้ยเป็นหยังมาลาหิวข้าวบ่รู้
สร้างเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกัน สร้างเห็ด
กินจังเสียงจังแซ่บ
จังแซ่บบัดนี้
เถียงนาโมเดิร์น
ก็ละเดือนนะมันสิแซ่บเลยไหม
กินน้ำกันจังแซ่บ มีหยังก็กินไปอาหารบ่ได้เลิศหรูหยัง แซ่บต้มไก่
ได้ยินแต่พาตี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 ละครั้ง
แซ่บอยู่บ่นาย
แม่
ก็แซ่บแต่ว่าเดี๋ยว
6 โมงแล้วผมว่า
แต่หยังจะ
ได้จำยาย
ปลาปลาล่าก็มีเอ้ยล่างอันเจ้าอยากมกกันไหม
มันตัวใหญ่หมด
เอออยากมกก็อันมกรดเลยเนี่ย
ใส่ใบตองเนาะ
เดี๋ยวเอา
มื้อนี้มีเมนูหยังมาเนี่ย เอาไก่เอาหยัง
ไก่
บ่
เดี๋ยวคือบางอย่างใส่บุเขาแล้วสิไป
ซักตู้เย็นเลย
ใครอยู่มีแม่ครัวมาจากเสียคิงได้กินหันนี่ เจ๊ตังอยู่หรือบ่ได้กินเลยมีแต่ไปหางานเนาะ มาคู่มือเนี่ย
เจ้าไปบ่ไปมัน
ก็ใครเนาะ
เจ๊ตังอยู่ในกินอาหารพื้นบ้าน
แม่นความ
เขียดหมูไก่หมูกบ
มันบ่กินทักเทื่อหรอกหัวกบ บ่กินหนูบ่พาเพิ่นกินเพิ่นบ่กิน
กินหลายๆได้นก มาเก็บผักขี้เหล็กกินข้าวแซ่บๆเนาะ
จะเงือกแต่
กินข้าวน้ำเนาะตัง
เออ
คนจะโส
จังแซ่บคือว่า
คนอำนาจบ่กินกบเว้อ
อำนาจเนาะ
คนอำนาจกบหลายคือบ่กินกบว่ะ
บ่จักแซ่บเนาะ
บ่แม่นหนูบ่เฮ็ดแล้วกินได้แต่เกตังหนูบ่กิน
อืม
ก็เลยบ่เฮ็ด
โอ้เจ้าบ่กิน
บ่จ้ะ
เออบ่กินน้
ทั้งเขียดทั้งกบก็บ่กินพร้อมอึ่งก็บ่กิน
ำอ๋อเอามานี่คือกินมา
ปลาไหลคือเอาบ่กิน
ไอ้ย่า
น้องไส้เพิ่นแหม่
จักบ่รู้จักกันมา
กินอยู่แต่ว่าปลาไหลบ่กินปลาไหล
ปลาไหลบ่กิน
ผมปล่อยปลาไหล
ของแซ่บบ่อยากกิน
ผมปล่อยมัน
ตัวใหญ่แห่งแซ่บ
ใบไม้บ่
กินดิบบ่คะเนี่ยกินดิบบ่คะเนี่ย บ่
กินดิบอยู่บ่
ซอยจุซอยหยังอีหยังสิบ่
ครับ
มื้อหน้าซื้อจุซื้อจิมาจุใส่เขากินเนี่ย เดี๋ยวแล้วซะก่อน ฉลอง
หนูไปถามมันนั่นแหม
นี่อยากกินข้าวบ่
หนูไปถามมัน
มาเร็ว
เดี๋ยวฮ้องไห้
อีหล่าก็มานำเนาะมื้อนี้เนาะ
เอ้ย เพิ่นเห็นหนูมาเพิ่น
กินแต่ขนมเนี่ย ข้าวบ่กินเด้ บ่ให้กินเด้มื้อแลง
อย่าดอก คันอยากนอนก็ขึ้นไปนอนเทิงก็ได้ จ่มหยัง
บ่เตรียมมา อีหล่าขึ้นมาเดี๋ยวแขก อีหล่า ยานางคือว่าสิพาอีหล่ามา
เอิ้นเพิ่นมา ก็รอเพิ่นมา
เออ
โอ้ย ผู้หนึ่งก็นั่งกิน ผู้หนึ่งก็ยืน ผู้หนึ่งก็ บัดที่นี่ก็อีหล่าก็หลับตั้งแต่ไปทางพุ้นนะ เพิ่นนอนหมุนตักปู่เพิ่น
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้เบิ่งคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ